โดนก็เตรียมรับไปด้วยแต่ว่าโดนมันมันต้องถอยให้หมด
เดี๋ยวขอขอช็อตนี้ก่อน เองเลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงไว้ก่อน เออ มาพร้อม
ได้ได้ได้เสียงดีแพ้ได้นั่นไปโดน
ได้อยู่ได้อยู่
ไฟมาแล้ว
ให้ไวให้ไว
ให้ไปถ้าแสงเริ่ม ปรับปรับโดนที่สองอัน โดนที่สองอัน
ไหน ของใครอันหนึ่ง นี่ของเรา ถ้าได้เอาเลยนะพี่ออมนะ
เอาไฟแท็กเข้าอีกว่าไอ้นี่
เออพี่
แท็กเข้าไปอีกว่าไฟอ่ะ
ขึ้นสูงแล้ว drop ลงได้ไหม
ได้
จะใส่ soft เอา
ใส่เฟรมให้
คัดก่อนคัดก่อนทีละหนึ่งก่อน เดี๋ยวแก้แสงก่อนแป๊บเดียวแสงมันมืด
มันเป็นเงาตอนเขาเดินเลย
พร้อมยัง
แป๊บนึงครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงออมแป๊บนึง action เพลง ไม่มีแล้ว
ผม ไม่เป่าไข่วีนอ่ะ อุ้ย อ่ะฟรีแลนซ์ดอกหนึ่ง
โรยิงแบตจะหมดแล้วหาแบตมาเปลี่ยนให้เราเอาแบต
เอาแบงค์เสียบได้ไหม
ไม่ได้เอาแบงค์นี่สามสิบสี่ได้อยู่ ได้ยันมืด
ได้สองทีไหม
ได้ยันมืดอ่ะ
สองสามที
สี่อ่ะ
ก็น่าจะได้อีกเดียว
เดี๋ยว ได้ยันมืดอ่ะ